ถ้าคุณกำลังมองหานายหน้าตัวเลือกไบนารีที่ดีที่สุดในประเทศไทย คุณมาถูกที่แล้ว ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงรายชื่อโบรกเกอร์ที่เชื่อถือได้พร้อมข้อเสนอพิเศษสำหรับผู้ชมของเราโดยเฉพาะ หากคุณต้องการเปิดบัญชีทดลองฟรี คุณจะพบลิงก์ทั้งหมดในคำอธิบายด้านล่าง มาเริ่มกันเลย IQOption เป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มการเทรดยอดนิยมที่สุดในโลก ดำเนินงานตั้งแต่ปี 2013 มีผู้ใช้งานหลายล้านคนจากกว่า 180 ประเทศที่ใช้งานอยู่แล้ว ทำให้เป็นหนึ่งในผู้นำด้านการลงทุนออนไลน์ ความนิยมของมันมาจากอินเทอร์เฟซที่ใช้งานง่าย เครื่องมือทางการเงินที่หลากหลาย และอุปสรรคในการเข้าใช้งานที่ต่ำ ซึ่งเกือบจะกั้นใครก็สามารถเริ่มเทรดได้ แพลตฟอร์ม IQOption ผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับเครื่องมือวิเคราะห์ที่ทรงพลัง คุณจะได้รับกราฟแบบเรียลไทม์ ตัวชี้วัดทางเทคนิค และประเภทคำสั่งหลายแบบ ทำงานได้อย่างราบรื่นในเบราว์เซอร์และผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ เพื่อให้คุณสามารถเทรดได้ทุกที่ที่คุณอยู่ ด้วยการลงทุนขั้นต่ำเพียง1 ดอลลาร์ต่อการเทรด คุณสามารถทดสอบกลยุทธ์โดยไม่เสี่ยงมาก เงินฝากขั้นต่ำเพียง 10 ดอลลาร์ และคุณสามารถเติมเงินเข้าบัญชีของคุณโดยใช้บัตร โอนเงินผ่านธนาคาร หรือ Wallet ยอดนิยม นอกจากนี้ยังมีบัญชีทดลองฟรี ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกฝนและเรียนรู้ ในคำอธิบายคุณจะพบรหัสโปรโมชั่นพิเศษที่ให้คุณทำการเทรดโดยไม่มีความเสี่ยงสูงสุดถึง 10 ดอลลาร์ เพียงลงทะเบียนด้วยลิงก์ของเราและทำการฝากเงินโดยใช้รหัสนี้ Exnova เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายที่ใหม่กว่า ซึ่งเปิดตัวในปี 2021 ถูกสร้างขึ้นเป็นทางเลือกสมัยใหม่สำหรับโบรกเกอร์เก่า เน้นความเร็ว ความเรียบง่าย และการเข้าถึงตลาดทั่วโลกได้ง่าย คุณสามารถซื้อขายเครื่องมือทางการเงินได้หลากหลาย รวมถึงสกุลเงิน คริปโตเคอเรนซี หุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ และดัชนีหนัง เหมาะสำหรับการสร้างพอร์ตโฟลิโอที่หลากหลาย อินเทอร์เฟซของ Exnova เรียบง่ายและทันสมัย มีทั้งเวอร์ชันเว็บและแอปบนมือถือ คุณสามารถเปิดการซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว และใช้เครื่องมือวิเคราะห์ขั้นสูง เช่น ชนิดกราฟหลายแบบ ตัวชี้วัดทางเทคนิค และตัวเลือกการปรับแต่งต่างๆ ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ การฝากขั้นต่ำเพียง 10 ดอลลาร์ และการซื้อขายเริ่มต้นเพียง 1 ดอลลาร์ การชำระเงินสามารถทำได้โดยบัตร กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ คริปโต และอื่นๆ การถอนเงินครั้งแรกในแต่ละเดือนฟรี ค่าธรรมเนียมเล็กน้อยสำหรับการถอนเพิ่มเติม ในคำอธิบาย คุณจะพบรหัสโปรโมชั่นที่ให้คุณทำการซื้อขายโดยไม่มีความเสี่ยง ลงทะเบียนด้วยลิงก์ของเรา และใส่รหัสเมื่อทำการฝากเงิน PocketOption เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งให้บริการในกว่า 100 ประเทศ มีสินทรัพย์ให้เทรดมากมาย เช่น สกุลเงิน คริปโต หุ้น ดัชนี และสินค้าโภคภัณฑ์ ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่าย และระดับการเข้าใช้งานที่ต่ำ จึงเหมาะสำหรับทั้งผู้เริ่มต้น และเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ สิ่งที่ทำให้ Pocket Option โดดเด่น คือคุณสมบัติหลากหลาย บัญชีทดลองฟรีพร้อมเงินเสมือนจริง การเทรดที่รวดเร็วสุดเพียง 60 วินาที และตัวเลือกในการเทรดในช่วงเวลาที่นานขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการเทรดแบบสังคม ซึ่งคุณสามารถคัดลอกการเคลื่อนไหวของเทรดเดอร์คนอื่น ๆ และมีการแข่งขันเป็นประจำ พร้อมรางวัลเงินสด เงินฝากขั้นต่ำคือ 10 ดอลลาร์ และการเทรดเริ่มต้นที่ 1 ดอลลาร์ Pocket Option รองรับวิธีการชำระเงินมากกว่า 50 วิธี รวมถึง Visa Mastercard กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ และคริปโต การฝากเงินเป็นเรื่องรวดเร็วและฟรี ในขณะที่การถอนเงินก็รวดเร็วและง่ายดายในคำอธิบายคุณจะพบโบนัส 50%สำหรับการฝากครั้งแรกของคุณ ลงทะเบียนโดยใช้ลิงก์ของเรา และโบนัสจะถูกเพิ่มเมื่อคุณทำการฝากครั้งแรก หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยให้คุณค้นหาโบรกเกอร์ที่เหมาะสมกับความต้องการของคุณ ถ้าเป็นเช่นนั้น อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม